สวัสดีครับ วันนี้เซียนบอมบอลเต็งจะพาทุกท่านมาพรีวิวฟุตบอลยุโรปที่น่าสนใจนัดประจำ Friday Night คืนวันที่ 11 กุมภาพันธ์กันนะครับ และเช่นเดิมครับ เน้นความหลากหลายของลีกยุโรปนะครับ 3 คู่จาก 3 ลีกดังของยุโรปที่เตะในค่ำคืนนี้ครับ ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันอาร์เบไลซิกเจอกับ FC โคโลนเวลาตี 2:30 ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับ เจ้าบ้านเปแอสเชเปิดบ้านเจอแรนส์และฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนเซบียาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอลเช่ครับสองคู่หลังเตะกันเวลาตี 3ตรง ตามเวลาในประเทศไทย และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆ อย่าลืมแอดมาคุยกับเซียนบอมได้ที่ Line แอด @บอม88นะครับ ของดียังมีอีกเยอะที่ Line แอดครับ คู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันก่อนเลยนะครับผมเจ้าบ้านอาร์เบไลซิกเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอแพะบ้า FC โคโลนนะครับผมโดย 2 ทีมนี้ครับอันดับติดกันเลยทีเดียวฮะลุ้นไปฟุตบอลยุโรปด้วยกันทั้งคู่เช่นกันนะครับฝั่งเจ้าบ้านอาร์เบไลซิกครับ 21 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิง 40 เสีย 26 ประตูได้เสียบวกอยู่ 14 ครับ มี 31 คะแนน รั้งอยู่อันดับ 7 ของตาราง ขณะที่ทางฝั่ง FC โคโลน 21 นัด ชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 5 ยิงได้ 33 เสีย 34 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 1 ครับ แต่มีอยู่ 32 คะแนนครับ รั้งอยู่อันดับ 6 ตาราง และนำทางด้านของอาร์เบไลซิกเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้น โดยฝั่งความพร้อมของเจ้าบ้านนะครับ จะไม่มีกองหลังทีมชาติเยอรมันอย่างมาเซล ฮาสเตนเบิร์กนะฮะที่เจ็บหัวเข่ามาตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วนะฮะ นี่ฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ลงเลยด้วยซ้ำ และนอกจากนี้แล้วยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของโมฮัมเหม็ดซีมากันและไทเลอร์อดัมส์อีกด้วยนะครับผม แต่จะมีข่าวดีเล็กๆนะครับผมเพราะว่ากองกลางทีมชาติสเปนอย่างดานิโอโมครับตอนนี้หายจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะลุ้นที่จะลงสนามในวันนี้ ส่วนทางฝั่ง FC โคโลนครับยังต้องลุ้นกองหน้าตัวเก่งของเขาที่ทำไปแล้ว 14 ประตูในฤดูกาลนี้อย่างอองโตนี่โมเดสเต้ที่ล่าสุดครับมีปัญหาการบาดเจ็บในขณะฝึกซ้อม ว่าจะสามารถหายทันกลับมาช่วยทีมในศึกครั้งนี้ได้หรือไม่ครับ นั่นรวมไปถึงทางด้านของจูเลียนชาบอตอีกรายหนึ่งด้วยนะครับผมต้องรอเช็คสภาพความฟิตของทั้ง 2 รายนี้ โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทางฝั่งอาร์เบไลซิกครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นปีเตอร์กูลัชชี3เซนเตอร์ฮาล์ฟครับยอสโก กัวดิออล วิล ออบัน และโมฮัมเหม็ดซีมากัน กองกลาง 4 ตัวครับ อังเคลินโย เควิน แคมเบล คอนราด ไลเมอร์ และลูคัส คลอสเตอร์มัน 2 กองกลางตัวรุกจะเป็นคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และดานิเอล โอโมนะฮะที่หายบาดเจ็บลงเล่นในนัดนี้ กองหน้าครับยังคงเป็นตัวเดิมครับ อันเดรซิวา ที่ฤดูกาลนี้กดไปแล้วถึง 9 ประตู ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือน FC โคโลนจะมาในระบบ 4-1-3-2 เช่นเดิมนะฮะ ผู้รักษาประตูจะเป็นมาวิน ชวาเบอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวยังคงเป็นลูก้า คิเลียน และทิโม ฮูเบอร์ แบ็คขวาจะเป็นเบนโน ชมิดแบ็คซ้ายเป็นโจนัส เฮกเตอร์ กลางรับ 1 ตัวครับซาลีออสคาน กลางรุก 3 ตัว ประกอบไปด้วยแยนเทลมัน เดยันลูบิซิช และฟลอริออนแคนส์สองกองหน้าก็คงยังใช้บริการทางด้านของเซบาสเตียนแอนเดอร์สันและมาร์คอุตฝั่งเจ้าบ้านไอเบเลซิกถือว่ามีผลงานช่วงหลังที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ พวกเขาเนี่ยชนะติดต่อกัน 4 นัดรวดเลยนะฮะ ตั้งแต่ไล่เรียงมาตั้งแต่ชนะไมล์ไป 4 ประตูต่อ 1 ครับ รวมถึงการชนะสตุตการ์ดฮันซารอสต็อกและโวฟบวกที่สกอร์เดียวกันคือ 2-0 จนกระทั่งนัดล่าสุดไม่กี่วันมานี้ฮะพวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกแบบน่าเสียดายครับ2-3นะฮะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าฟอร์มน่าประทับใจเลยทีเดียว ขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนโคโลนครับ 5 นัดหลังสุดนะฮะแพ้บาเยิร์นเหมือนกันฮะ0-4 แล้วก็ไปแพ้ฮัมบูร์กในการดวลจุดโทษในศึกเดฟเบโพคาลหลังจากนั้นครับ 3 นัดล่าสุดของพวกเขาไม่แพ้ใครนะฮะเป็นการเสมอกับโบคุมและชาวเก้ที่สกอร์เดียวกันคือ2-2 และนัดล่าสุดกลับมาเล่นในบ้านสามารถเอาชนะฟรายบวกไปได้1-0นะครับผมซึ่งนัดนี้เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆที่ทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมามีลุ้นไปฟุตบอลยุโรปอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไปดูผลงานนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะฮะช่วงหลังเนี่ย5นัดหลังสุดนอกบ้านพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการชนะไป 2 และเสมอไป 3 นะฮะโดยนัดหลังสุดพวกเขาสามารถบุกไปยันเสมอโบคุมได้2-2ครับเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านช่วงหลังๆถือว่าเหนียวแน่นใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะซึ่งจะว่าไปแล้วบอกตรงๆครับนัดนี้น่าจะมันฮะเพราะว่าฝั่งเจ้าบ้านอาร์เบไลป์ซิกเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆครับผมในลีกเนี่ยพวกเขาดีเป็นอันดับ3นะฮะรองจากบาเยิร์นและดอร์ทมุนด์เพียงแค่เท่านั้นเอง 11 นัดพวกเขาเก็บไปได้ 24 คะแนนนะครับและมีผลต่างสกอร์ที่ดีมากๆคือ 19 ลูกด้วยนะฮะพวกเขาสามารถเก็บแต้มในบ้านได้มากถึง 77% เลยทีเดียวอีกทั้งฟอร์มในบ้าน 3 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะรวดด้วยนะครับผมชนะไมน์ 4-1 ชนะฮันซ่ารอสต็อก 2-0 ชนะโบบก 2-0 นะครับก็เป็นทีมที่เล่นโหดในบ้านนะครับทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกแต่ว่าก็แอบกังวลอยู่เล็กน้อยนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านเพราะว่า head to head การเจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ย3นัดหลังสุดเป็นโคโลนที่ดีกว่าครับโคโลนสามารถเอาชนะไปได้1ครั้งและเสมอไป2ครั้งนะครับผมไลป์ซิกนี่กินโคโลนไม่ได้เลยใน3นัดหลังสุดก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทีมที่เล่นในบ้านแกร่งอย่างไลป์ซิกกับทีมที่เล่นนอกบ้านเหนียวแน่นอย่างโคโลนเจอกันวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางโคโลนต้องบอกว่าแอบมีเสียวนิดๆนะฮะเพราะกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาอย่างอันโทนีโมเดสเต้ที่อย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับเขายิงประตูในฤดูกาลนี้ในลีกไปแล้วรวม 14 ประตูและเป็นดาวซัลโวของทีมด้วยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ยิงให้ทีมขึ้นนำเนี่ยถึง 12 ครั้งในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับผมซึ่งทุกนัดที่เขายิงให้ทีมขึ้นนำเนี่ยทีมนี่แพ้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นตัวนำโชคของทีมเลยทีเดียวและเป็นตัวผลิตสกอร์ของทีมอย่างแท้จริงซึ่งถ้านัดนี้ลงช่วยทีมไม่ได้บอกตรงๆครับเหนื่อยฮะที่จะยิงทางด้านของไลป์ซิกและนอกเหนือจากทางด้านของจูเลียนชาร์ลอตที่ติดโควิด -19 นะฮะนอกนั้นก็ไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดนะสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวสำหรับทางฝั่งโคโลนในขณะที่ทางฝั่งอาร์เบไลป์ซิกครับนัดนี้ข่าวดีมากๆเลยฮะสำหรับแฟนบอลนั่นคือการกลับมาของกองกลางทีมชาติสเปนอย่างดานิโอโมนั่นเองนะครับผมก็เชื่อว่า น่าจะทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกนะฮะผมและเกมแดนกลางของทางด้านอาร์เบไลซิกเนี่ยมีมิติมากขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะการที่กองกลางเซนส์สูงๆอย่างโอโมเนี่ยได้เล่นประสานร่วมกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับผมนี่ตัวนี้นี่ฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว10 ลูกกับอีก7แอสซิสต์นะฮะถือว่าเป็นตัวเด่นตัวดังของเขาเลยทีเดียวนะฮะประกอบกับกองหน้าตัวเป้าอย่างอันเดรซิวาที่ก่อนหน้านั้นตีนฝืดนะครับผมปรากฏว่า9นัดหลังสุดในลีกครับยิงไป7ลูกฮะรวมๆฤดูกาลนี้ยิงไป9ลูกกับอีก2แอสซิสต์ไม่น่าเชื่อฮะก่อนหน้านั้นยิงแค่2ลูกเองแต่9นัดหลังสุดที่ผ่านมานี่หวดไป7ลูกเลยก็ถือว่าฟอร์มฮอตมากๆนะฮะสำหรับอันเดรซิวาซึ่งพอเอาสถิติทุกอย่างมาชั่งน้ำหนักดูแล้วนะฮะรวมไปถึงการไปดูเทปย้อนหลังการเล่นของทั้ง2ทีมคือต้องบอกตรงๆว่าไลซิกเวลาเขาเล่นในบ้านเนี่ยเขาเหมือนมีพลังแฝงนะคือมันคึกคักคึกคักจริงๆนะฮะในขณะที่เวลาออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยจะหงอแบบเป็นพิเศษเลยส่วนโคโลนจุดเด่นเขาชัดเจนมากครับนอกบ้านเหนียวแน่นนะฮะเป็นทีมที่เล่นเจอกับทีมที่มีอันดับดีกว่าหรือว่าทีมที่เกรดบอลดีกว่าเนี่ยได้ดีนะฮะเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นเลยซึ่งผมก็น่าสนใจนะฮะว่าวันนี้เนี่ยโคโลนเนี่ยจะยันทางด้านของไลซิกอยู่หรือไม่รูปเกมแน่นอนฮะเป็นไลซิกที่จะบุกใส่โคโลนตลอด90นาทีแน่โดยโคโลนอาจจะสวนมาใส่บ้างเป็นระยะระยะซึ่งนัดนี้เนี่ยถ้าเกิดทางด้านโคโลนเนี่ยไม่เสียประตูเร็วเกินไปเนี่ยผมเชื่อว่าไม่แน่นะฮะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ยันไลซิกอยู่ในนัดนี้ก็ได้เช่นกันแต่เอาตรงๆนะฮะผมมองว่ายากครับไลซิกนี่ฟอร์มมันดีเกินห้ามใจจริงๆอย่างนัดล่าสุดที่แพ้บาเยิร์นไม่ใช่เล่นไม่ดีนะฮะแต่คือบาเยิร์นมันเทพมากๆครับมันสู้ไม่ไหวจริงๆนะฮะดูจากประสิทธิภาพเกมรุกเกมรับโดยรวมนะครับรวมไปถึงความเข้าใจในการเล่นผมยังเชื่อว่าไลซิกที่เล่นในบ้านเนี่ยยังมีดีกว่าโคโลนอยู่พอประมาณเลยทีเดียวประกอบกับเขามีแรงบันดาลใจนะครับผมมีแรงจูงใจในการที่จะลุ้นเอาพื้นที่ยุโรปมาให้ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นทีมที่ปกติเนี่ยไปแชมเปี้ยนลีกตลอดเกือบทุกปีอยู่แล้วในช่วงหลังๆเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยอยากจะไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้เขาต้องเริ่มที่จะชนะคู่แข่งให้ได้แล้วนะครับผมโดยเริ่มจากนัดนี้แหละที่จะต้องชนะให้ได้นะฮะนั่นคือการชนะ FC โคโลนและเป็นการตัดคู่ต่อสู้ที่อันดับติดกันให้แต้มทิ้งห่างไปเป็น4คะแนนอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้เชื่อครับว่าไลซิกเล่นในบ้านครับมีดีพอที่จะเฉือนชนะโคโลนได้เป็นอย่างน้อยแต่สำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจครับลูกเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องลุ้นลูกที่2นะฮะก็ผมมองว่าลูกที่2อาจจะเหนื่อยซะหน่อยเอาเป็นว่าส่วนตัวนะมั่นใจครับว่าไลซิกจะชนะฮะแต่จะไม่ชนะเกิน1ลูกครับคงชนะเฉือนๆนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจแนะนำให้เชียร์ FC โคโลนนะครับคู่ที่2ข้ามกันไปที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเจ้าบ้านเปแอสเชจะเปิดปาร์คเดอะแปรงรับการมาเยือนของแรนนะครับผมโดยคู่นี้เนี่ยนัดแรกเมื่อต้นฤดูกาลที่บ้านของแรนแรนเอาชนะไปได้2-0นะฮะฝากรอยแค้นไว้ให้กับลูกทีมของเลโอเนลเมสซี่เรียบร้อยทางฝั่งเจ้าบ้านครับ23นัดชนะ17เสมอ5แพ้1ครับแพ้1เดียวคือแพ้แรนเนี่ยแหละฮะเมื่อต้นฤดูกาลอย่างที่กล่าวไว้ ยิงได้ 51 ลูก เสีย 19 ลูกครับ ประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ 32 ลูกเลยทีเดียวฮะ มี 56 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงแบบขาดๆครับ ทิ้งห่างทีมอันดับ 2 อย่างโอลิมปิกมักเซอยู่ถึง 13 คะแนนเลยทีเดียวฮะ ก็ฟุตบอลลีกดูแล้วเนี่ยขาดลอยครับ ไม่น่าจะมีปัญหาฮะ ส่วนทางฝั่งแรนทีมเยือนครับ 23 นัด ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิงได้ 43 เสีย 21 ประตูได้เสียบวก 22 ครับ มี 37 คะแนน รั้งอยู่อันดับ 5 ของตารางฮะ ถ้าพวกเขาเนี่ยอยากจะทำแต้มเพื่อ ไปฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่นะ ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาจะต้องแซงนิสทีมอันดับ 3 ให้ได้นะ ตอนนี้ห่างอยู่ 5 แต้มก็ถือว่าอยู่ในวิสัยที่พอไปได้อยู่นะฮะ พอสู้ได้อยู่ แต่นั้นนี้ผู้เล่นพวกเขาเนี่ยก็ขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเริ่มแต่กองหลังที่เจ็บอยู่ตั้งนานแล้วอย่างเจอร์มี่เกแลงเนี่ยก็ยังคงเจ็บอยู่นะฮะเล่นไม่ได้แน่นอนครับดูแล้วน่าจะเจ็บยาวทั้งฤดูกาลรวมไปถึงผู้รักษาประตูมือ 3 อย่างโรแมนซาแลงที่ยังบาดเจ็บอยู่เช่นกันนะฮะซึ่งในรายของผู้รักษาประตูเนี่ยมือหนึ่งของพวกเขาครับผมโกทีมชาติเซเนกัลอย่างอัลเฟรดโกมิสเนี่ยก็ยังคงไม่รู้ว่าจะกลับมาร่วมทีมทันหรือไม่นะเพราะว่ากลับมาเนี่ยก็ต้องเรียกความฟิตเข้าแมตช์ฟิตเนสกันก่อนนะครับผมลุ้นๆมากๆครับว่านัดนี้จะทันไหมนะครับผมและยังมีอีกหนึ่งรายฮะนั่นคือกองกลางสัญชาติฝรั่งเศสอย่างฟลาเวียนตาอิดอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับผมก็เจ็บเช่นกันและนัดล่าสุดครับผมในนัดที่เจอกับเบรสนะฮะทางด้านเจเรมี่โดกูกองหน้าสัญชาติเบลเยียมของพวกเขาครับเจ็บไปอีกหนึ่งตัวฮะโอ้โหแย่เลยนะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทีมเนี่ยขาดอะไรอย่างหนักเลยทีเดียวครับสำหรับแรนส่วนทางฝั่งเปแอสเชครับมีข่าวดีให้ก่อนเลย1ข่าวนั่นคือ2นักเตะทีมชาติเซเนกัลที่เพิ่งคว้าแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นสมัยล่าสุดมาครองอย่างอิดิซากานาเกและอับดูเดียโลครับตอนนี้กลับสู่กรุงปารีสเรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับกุนซืออย่างโปเชติโนในวันนี้แต่ว่าในรายของอังเคลดิมาเรียครับผมที่มีอาการบาดเจ็บในนัดที่เจอกับลิวและถูกเปลี่ยนตัวไปครับนัดนี้คงยังต้องลุ้นนะฮะว่าจะหายเจ็บทันลงช่วยทีมได้หรือไม่ ส่วนตัวสำคัญอื่นๆอย่างอันเดเอเรรานะฮะที่เจ็บเมื่อ2นัดก่อนที่เจอกับนีสเนี่ยนัดนี้ก็ยังไม่พร้อมลงสนามนะฮะดูแล้วเนี่ยยังคงเจ็บอยู่และนั่นรวมไปถึงมาโรเอคาดีนะฮะที่เจ็บในนัดเดียวกันเช่นกันส่วนในรายของเนย์มาร์และเซอร์คิโอรามอสครับเจ้านี้ดูแล้วน่าจะเจ็บอีกสักพักใหญ่ๆนะฮะก็อีกนานครับกว่าจะลงได้และมีรายงานว่ามี2นักเตะที่ติดโควิด -19 อยู่นะครับผมนั่นคืออเล็กซานเดรเมซิเย่และเอดูอาร์มิชูนะฮะก็2ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวจริงของทีมอยู่แล้วนะฮะก็ไม่น่าจะมีผลอย่างไรนะครับผมกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงโดย line up ของทั้ง2ทีมนะครับผมเริ่มจากเปแอสเชเลยนะฮะก็จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นเคเลนาบาสนะฮะเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวครับผมจะเป็นคิมเปมเบ้เล่นร่วมกับมาควินยอสแบ็กซ้ายเป็นนูโน่เมนเดสแบ็กขวาเป็นอัครัมฮาคิมีกองกลาง3ตัวครับประกอบไปด้วยมาโกเวรัตติดานิโลเปเรรานะครับผมและในรายของอันเดเอเรราเนี่ยถ้าลงสนามทันก็น่าจะได้ลงในนัดนี้นะฮะถ้าฟิตหายทันแต่ถ้าไม่ทันครับก็คงจะเป็นอิลิซากานาเกสอดแทรกขึ้นมาลงแทนนะครับ3ประสานด้านหน้าครับคลียันเอ็มบัปเป้เลโอเนลเมสซี่และอังเคลดิมาเรียโดยในรายหลังนี้นะฮะต้องลุ้นว่าจะ หายเจ็บลงทันหรือไม่นะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะหนักอะไรมากครับดูแล้วน่าจะลงได้อยู่โดยผลงานช่วงหลังๆของทางเจ้าบ้านเปแอสเชครับอดีตแชมป์ลีกเอิง9สมัยนะฮะต้องบอกว่าใช้ได้เลยทีเดียวฮะถ้านับแค่เฉพาะทางเกมในลีกครับไม่นับฟุตบอลถ้วยนะฮะที่แพ้นี้ในการดวลจุดโทษเนี่ย3นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดเลยนะฮะชนะเบรส 2-0 ชนะแรม 4-0 ชนะลิวแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้ว 5-1 ครับบุกไปถล่มถึงที่เลยนะครับผม3นัดเนี่ยยิงประตูรวมกันไปเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นเนี่ย11 ลูกนะฮะเสียเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองถือว่าฟอร์มดุเดือดเลือดพล่านมากๆในลีกนะครับสำหรับเปแอสเช3นัดหลังแถมเกมในบ้านของพวกเขาถือว่าโหดสัตว์รัสเซียอีกด้วยนะฮะโดยเฉพาะในลีกนะครับผมพวกเขาเนี่ยลุ้นที่จะทำสถิติไร้พ่ายในเกมลีกเป็นนัดที่15ติดต่อกันนะครับผมก่อนหน้านั้นเนี่ยไร้พ่ายมาแล้ว14นัดนะฮะในขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนแรนนะฮะเป็นทีมที่เด่นในเรื่องของการเล่นในบ้านนะครับผมซึ่งถ้านับแค่เฉพาะในบ้านเนี่ยพวกเขาเนี่ยทำคะแนนได้ดีที่สุดรองจากเปแอสเชเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะฮะแต่พอไปดูเกมนอกบ้านปุ๊บเนี่ยโอ้พวกเขาฟอร์มไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะฮะก็ถือว่าไม่ได้เละเทะซะทีเดียวแต่ก็มันแย่กว่าในบ้านของเขาเยอะนะครับผมโดย2-3นัดหลังฮะที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเนี่ยแพ้ชนะแพ้ชนะสลับกันมาเรื่อยนะครับผมแต่นัดล่าสุดฮะดีหน่อยเล่นในบ้านก็ชนะแบรดไปได้2-0นะครับจุดเด่นของพวกเขาก็คือเกมรุกที่ดุดันนั่นเองโดยผลงานเกมเยือนในลีกของพวกเขาครับชนะ3เสมอ3แพ้5นะฮะก็ถือว่าแพ้เยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่า head to head การเจอกันของพวกเขากับเปแอสเชเนี่ยในช่วง4นัดหลังสุดเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับโดยพวกเขาสามารถเอาชนะเปแอสเชไปได้2ครั้งเสมอ1ครั้งและเปแอสเชชนะได้เป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะใน4นัดหลังสุดและด้วย head to head ที่ดีกว่าตรงนี้เนี่ยก็คงอาจจะทำให้แรนเนี่ยมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีครับในการที่จะเจอกับเปแอสเชในค่ำคืนนี้นะครับก่อนเตะต้องบอกก่อนครับว่าเดี๋ยวเปแอสเชเนี่ยจะต้องมีโปรแกรมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับงานยักษ์เลยฮะเจอกับทางด้านของเรอัลมาดริดนะฮะซึ่งแฟนบอลเนี่ยก็ถือว่าโฟกัสที่ทางด้านของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าบอลลีกแล้วนะเพราะตอนนี้บอลลีกเนี่ยทิ้งห่างกัน13แต้มดูแล้วมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยลูกทีมของปอเชตติโน่เนี่ยน่าจะไปโฟกัสที่บอลถ้วยซะมากกว่านะฮะแล้วรวมถึงแฟนบอลด้วยนะฮะซึ่งมันก็มีเรื่องตลกนิดๆนะฮะเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้นะเก้าอี้ปอเชตติโน่เนี่ยไม่ได้มั่นคงนะฮะถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะเป็นจ่าฝูงแล้วทิ้งขาดถึง13คะแนนนะครับเพราะว่าเป้าหมายของบอร์ดบริหารครับนั่นคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะหรืออย่างน้อยเนี่ยไปให้ไกลที่สุดครับบอร์ดบริหารมองว่าแชมป์ลีกเอิงนี่ของตายเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอ้นี่ขนาดเพราะว่าของตายนี่ฤดูกาลที่แล้วนี่ยังไม่ได้นะเสร็จพี่ริวเราไปดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าเปเช่เนี่ยอาจจะต้องเล่นแบบรักนวลสงวนตัวเล็กน้อยนะคงไม่ได้แบบว่าใส่สุดใส่หนักแน่ๆเกิดมีผู้เล่นบาดเจ็บหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับผมที่จะขาดตัวหลักไปลุยกับมาดริดในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นในการเจอกับแรนถึงแม้ว่าแรนจะเล่นนอกบ้านไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่ทีมกระจอกไม่ใช่ทีมไก่กานะฮะเป็นทีมระดับ top five นะครับผมเชื่อนะว่าวันนี้เนี่ย แรนเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้นะครับผมซึ่งไอ้ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่ถึงขั้นชนะหรอกนะผมมองว่ามีสิทธิ์ที่จะมาเสมอแบ่งแต้มกับเปเช่ได้ครับหรืออย่างแย่ที่สุดครับไม่เกินนี้ฮะแพ้ลูกเดียวผมเชื่อว่าแรนไม่แพ้ขาดครับนัดนี้เพราะฉะนั้นสำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจนะฮะผมให้แรนแล้วกันนะผมมองว่าแรนน่าจะเสมอครับหรือแพ้แค่ลูกเดียวนะครับเปเชน่าจะเก็บตัวไว้สำหรับนัดหน้าที่เจอมาดริดครับและคู่สุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมไปที่ลาลิกาลีกสเปนฮะเจ้าบ้านเซบีย่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอลเช่ครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าครับ23 นัดชนะ 13 เสมอ 8 แพ้ 2 ยิงได้ 34 เสีย 16 ครับประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ 18 มี 47 คะแนนรั้งอยู่อันดับ 2 ตารางตามหลังเรอัลมาดริดอยู่เพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้นนะฮะส่วนทางฝั่งเอลเช่ครับ 23 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 9 ยิงได้ 26 เสีย 31 ลูกครับประตูได้เสียติดลบอยู่ 5 มี 26 คะแนนฮะอยู่อันดับ 14 ของตารางห่างจากโซนตกชั้นอยู่ 8 คะแนนนะฮะก็ถือว่าเริ่มปลอดภัยขึ้นเรื่อยๆสำหรับเอลเช่โดยสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับผมฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยจะไม่มีเอริกลาเมล่าเคซุสนาวาสและซูโซ่นะฮะที่ยังคงเจ็บอยู่นะครับผมยังไม่พร้อมลงสนามให้กับทีมส่วนฝั่งเอลเช่ครับจะขาดเป็นแค่ตัวเดียวเท่านั้นแน่ๆฮะนั่นคือเอเซเกลพอนเซ่นะครับผมที่เจ็บมาอย่างยาวนานส่วนผู้เล่นรายอื่นฮะก็ฟิตพร้อมลงสนามทุกคนนะครับผมอาจจะมีแค่ลุ้นเช็คฟิตทางด้านกองกลางสัญชาติอาร์เจนตินาอย่างอีวานมาโคเน่เป็นแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับโดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทางเซบีย่าครับผมภายใต้การคุมทีมของจูเลียนโลเปเตกรีครับจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นโบโน่เซนทรัล2ตัวดิโอโก้คาร์ลอสเล่นร่วมกับจูเลสกุนเด้แบ็กซ้ายเป็นมาโกสอาคุนยาแบ็กขวาเป็นคาริมเลกิก กองกลาง 3 ตัวครับอดีตเด็กเก่าอย่างบาซ่าครับอีวานรากิติชเล่นร่วมกับเฟอร์นันโดและโจนจอร์แดนสามประสานแดนหน้าจะเป็นออนโทนีมาซิยาลเด็กใหม่ครับผมเพิ่งเอามาจากแมนยูฮะเล่นร่วมกับยูเซฟเอลเนสรีและเคซุสโคโรนาส่วนทางฝั่งเอลเช่ของเฟเดริโกโรดิเกสจะมาในระบบ 4-4-2 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเอ็ดการ์บาเดียเซนทรัล2ตัวเอนโซโรโคเล่นร่วมกับดิโอโกกอนซาเลสแบ็คขวาเป็นเฮลิเบตันพาลาซิออสแบ็คซ้ายเป็นโยฮันโมจิก้ากลาง4ตัวครับโฮเซ่โมเรนเต้โอมามัสคาเรลเคราดกุมเบลและไฟเดลกองหน้าคู่ครับเป็นลูคัสบอยเย่จับคู่กับเปเรมิล่าฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเซบีย่าเลยนะครับผมเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะทำให้ทีมของเขาเนี่ยกลายเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์แข่งกับเรอัลมาดริดได้นะครับผมห่างไปแค่ 6 แต้มเนี่ยถือว่ามีลุ้นเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้แชมป์ลาลิก้าลีกสเปนมาอย่างยาวนานแล้วนะฮะโอ้หลายคนสงสัยครับว่าเซบีย่านี่เคยได้แชมป์ลาลิก้าลีกสเปนด้วยเหรอฮะเคยได้นะครับผมเมื่อฤดูกาลปี 1946 หรือเมื่อ 76 ปีที่แล้วฮะใครเกิดทันก็บ้าแล้วนะครับผมนะฮะและถ้าเกิดนับแค่อันดับ top 4เนี่ยเซบีย่าเนี่ยเขาหลุด top 4มาเนี่ยโหไม่น่าเชื่อนะ10 กว่าปีแล้วนะครับผมล่าสุดที่เขาได้ top 4เนี่ยคือปีฤดูกาล 2009 ถึง 2010 นะฮะ 13 ปีมาแล้วนะฮะนี่ตอนนี้ยักษ์ตื่นแล้ว แต่ว่าผลงานของยักษ์เนี่ยล่าสุดไม่ค่อยดีครับ 4 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะฮะโกบาเดเรเนี่ยแพ้เบติส 2-1 และในลีกครับ 3 นัดหลังสุดเสมอหมดเลยครับ เสมอบาเลนเซีย 1-1 เสมอเซลตาบิโก้ 2-2 และเสมอโอซาซูน่า0-0 ในนัดล่าสุดนะครับส่วนฝั่งเอลเช่เนี่ยช่วงหนึ่งพวกเขากลายเป็นทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นเลยนะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆครับฟอร์มเริ่มดีขึ้นมาอย่างน่าใจหายฮะแหมคือใจหายนี่คือมันดีขึ้นนะผลงานในลาลิก้าลีกสเปนของพวกเขา 5 นัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยฮะโดยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 และเสมอไป 2 นะครับผมโดย 2 นัดหลังสุดของพวกเขาครับนั่นคือการบุกไปยันเสมอเรอัลมาดริดจ่าฝูง 2-2 และเล่นในบ้านฮะเอาชนะอาลาเบสได้ 3-1 ครับตอนนี้ฟอร์มสดใช้ได้เลยสำหรับเอลเช่และการไร้พ่ายของพวกเขาที่ยาวนาน 5 นัดติดต่อกันตรงนี้ครับเชื่อไหมฮะว่าเป็นการไร้พ่ายที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรในการเล่นในลีกสูงสุดของสเปนครับนับตั้งแต่ปี 1977 เลยฮะโอ้โห 5-60 ปีมาแล้วนะครับผมที่ไร้พ่ายได้ 5 นัดติดต่อกันครับแม่ตบมือให้กับเอลเช่ซะหน่อยแต่อย่างไรก็ตามแต่นะฮะผลงานเกมเยือนของพวกเขาไม่ดีนะครับผมโดยปีนี้เกมเยือนพวกเขาเนี่ยชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 7 นะฮะแพ้ค่อนข้างเยอะซะหน่อยและ 10 เกมเยือนหลังสุดในฟุตบอลลาลิก้าลีกของพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เป็นแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่มีจุดอ่อนในการเล่นนอกบ้านซึ่งมันต่างจากเซบีย่านะฮะที่มีจุดแข็งในการเล่นในบ้านครับฤดูกาลนี้เซบีย่าเล่นในบ้านชนะ 8 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ใครเลยครับดีที่สุดในลีกแล้วนะฮะผมเป็นรองแค่เรอัลมาดริดเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะฮะถ้าพูดถึงฟอร์มในบ้านซึ่งถ้าเกิดนัดนี้เนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะเอลเช่ได้เนี่ยพวกเขาจะแซงมาดริดเลยนะฮะกลายเป็นทีมที่เล่นในบ้านสถิติดีที่สุดเลยฮะซึ่งพอมาดู head to head แล้วเนี่ยมันก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า head to head การเจอกันของทั้ง2ทีมในบ้านของเซบีย่านะครับผมทางด้านเอลเช่ฮะไม่สามารถบุกมาเอาชนะได้เลยใน 22 นัดหลังสุดโดยเป็นการเสมอไป 7 และเซบีย่าชนะไปถึง 15 นัดครับผมถ้านับตั้งแต่ปี 1959 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับโดยไฮไลท์เกมของวันนี้นะฮะอยู่ที่อองโทนี่มาซิยาลฮะอดีตเด็กเก่าแมนยูวันนี้จะได้ประเดิมสนามลงให้เซบีย่าเป็นนัดแรกแล้วนะครับผมหลายๆคนก็จับตาดูฟอร์มของเขานะฮะว่ามาเล่นในลีกสเปนเนี่ยฟอร์มมันจะดีขึ้นไหมนะจะสามารถขุดฝีมือเก่งขึ้นมาได้หรือเปล่าซึ่งวันนี้เนี่ยจากการที่วิเคราะห์วิจารณ์ดูแล้วนะเซมบอมก็มองว่าจริงๆถ้าดูตาม stat ตามตัวเลขตามสถิติเซบีย่าเนี่ยมันดีกว่าเอลเช่ทุกอย่างเลยนะฮะเล่นในบ้านด้วยดูแล้วเนี่ยมันน่าจะชนะได้แหละแต่ว่าช่วงหลังๆเซบีย่าฟอร์มแอบฝืดนะครับผมเกมรุกเนี่ยผมดูแล้วแต่งตัวเยอะไปหน่อยไม่ค่อยจะเฉียบคมสักเท่าไหร่ฮะทำให้ทีมเนี่ยเสมอมา3นัดติดแล้วต่างจากเอลเช่ครับกลายเป็นทีมที่เกมรับโคตรเหนียวเลยฮะพอไปดู เกมหลังๆของเอลเช่นะครับผมนอกจากเกมที่เสมอเรอัลมาดริด2-2นะฮะการเล่นในการเจอทีมใหญ่ของพวกเขาเนี่ยทำได้ดีมากครับไปเยือนบาร์เซโลนาแพ้ 2-3 นั้นดูอยู่ครับแพ้แบบน่าชนะซะด้วยนะฮะนอกจากนี้แล้วนะครับผมพวกเขายังไปเยือนนะฮะแล้วก็เอาชนะเอสปันยอลไปได้อีก2-1คือต้องบอกว่าฟอร์มมันดีครับผมเอลเช่ช่วงหลังๆฟอร์มใช้ได้ในขณะที่การที่พวกเขาออกไปเยือนแล้วแพ้เนี่ยไม่ได้แพ้ขาดลอยนะแพ้เฉือนๆทั้งนั้นฮะ 1-0 2-1 3-2 อะไรประมาณนี้เป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นจริงๆครับแล้วก็เกมสวนกลับน่ากลัวฮะผมดูนัดที่บาร์ซ่าเจอโดนยิงไป2ลูกนี่โดนเกมสวนกลับล้วนๆเลยนะครับและด้วยสไตล์การเล่นแบบนี้เนี่ยแหละฮะผมมองว่าจะสร้างความลำบากให้กับเซบีย่าได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับตอนนี้ฟอร์มเอลเช่กำลังขาขึ้นนะฮะมาเจอกับเซบีย่าที่ฟอร์มแผ่วๆลงไปผมว่าเซบีย่าเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ชนะเอลเช่เหมือนกันนะครับคือเอลเช่เนี่ยคงไม่ห้าวหาญขนาดบุกมาเอาชนะเซบีย่าได้ถึงถิ่นแล้วนะแต่ดูแล้วเนี่ยเซบีย่าคงไม่ได้กินเอลเช่ง่ายๆครับหรือยังเก่งครับอาจจะชนะได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นคงไม่ได้ยิงขาดลอยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจครับถ้าดูตามแฮนดิแคปแนะนำให้ลงทุนเอลเช่ดีกว่านะฮะส่วนตัวเซนบอมมองอย่างนั้นนะครับสรุปทัศนะของเซนบอม3คู่ในวันนี้นะครับผมแหมชี้ไปที่ท่านรองทั้งหมดเลยนะครับคู่ที่1นะครับเชื่อว่า FC โคโลนจะไม่แพ้อาเบไลซิกแบบขาดลอยครับผมแพ้อย่างมากแค่ลูกเดียวนะฮะคู่ที่2ครับเชื่อว่าแรนมีดีพอที่จะบุกมายันเสมอกับเปแอสเชหรือแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าเปแอสเชเนี่ยตอนนี้มุ่งให้ความสำคัญไปที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากกว่าและคู่สุดท้ายครับเชื่อว่าเอลเช่ครับผมที่ฟอร์มกำลังดีฟอร์มกำลังขึ้นหม้อน่าจะมีดีพอที่จะมายันเสมอหรืออย่างมากคือแพ้แค่ลูกเดียวกับเซบีย่าได้นะครับก็ใครชื่นชอบตัวไหนเลือกชมเลือกเชียร์กันได้ตามสบายในค่ำคืนนี้นะครับโชคดีครับผม